สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยที่เราได้ฟังเพลงกันเมื่อกี้ วันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงมีความสำคัญยังไง และตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันลอยกระทงเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญของชาวไทย ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ตามปฏิทินจันทรคติล้านนานั้น มักจะอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินสุริยคติประเพณีนี้กำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือการขอขมาต่อพระแม่คงคา สำหรับในประเทศไทย ประเพณีลอยกระทงนั้นได้จัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับแม่น้ำติดลำคลอง หรืออยู่ติดกับแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ และแตกต่างกันออกไป
ภาคเหนือ ภาคเหนือนิยมทำโคมลอยทำจากผ้าบางๆ แล้วสุมควันข้างใต้ให้ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างบอลลูน ประเพณีของชาวเหนือนี้เรียก ยี่เป็ง หมายถึง การทำบุญวันเพ็ญเดือนยี่ ซึ่งนับวันตามแบบล้านนา ตรงกับวันเพ็ญเดือน12ในแบบไทย ประเพณียี่เป็งจะมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา และปล่อยโคมลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า อย่างสวยงาม ภาคอีสาน ในอดีตมีการเรียกประเพณีลอยกระทงในภาคอีสานว่า 12 เพ็ง หมายถึง วันเพ็ญเดือน 12 จะมีลักษณะเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป เช่น การไหลเรือไฟ จะตกแต่งเรือแล้วประดับไฟเป็นรูปต่างๆ มีความงดงามและอลังการ ภาคกล ง ในภาคกลางได้มีการจัดงานลอยกระทงทั่วทุกจังหวัด กรุงเทพมหานครจะมีงานภูเขาทอง เป็นรูปแบบงานวัด เฉลิมฉลองราว 7-10 วัน ก่อนงานลอยกระทง และจบลงในช่วงหลังวันลอยกระทง ในงานมีการจัดแสดงแสง สี เสียง อย่างงดงามตระการตา ภาคใต้ ภาคใต้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกับภาคอื่นๆ นอกจากนี้ในแต่ละท้องถิ่นยังอาจมีประเพณีลอยกระทงที่แตกต่างกันออกไปและสืบทอดต่อๆกันเรื่อยมา
เชื่อกันว่า ประเพณีลอยกระทงนั้น เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง โดยมีนางนพมาศเป็นผู้ที่ประดิษฐ์กระทงขึ้นเป็นครั้งแรก เราไปดูวิดีโอเกี่ยวกับนางนพมาศกันเลย
ย้อนกลับไปในอดีตสมัยสุโขทัยแห่งราชวงศ์พระร่วง นางนพมาศมีรูปลักษณ์และคุณสมบัติที่งดงาม เพราะได้รับการอบรมมาจากบิดามารดา อีกทั้งยังมีความรู้ทางอักษร พระพุทธศาสนา การช่างของสตรี รวมไปถึงการขับร้องเสียงดนตรี ด้วยความเพียบพร้อมทุกด้าน ทำให้นางได้เข้ารับราชการในสมัยพระยาลิไทย หลังจากเข้ารับราชการ นางนพมาศก็ได้ขึ้นมาเป็นสนมเอก และเปลี่ยนชื่อเป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน12 ชาวเมืองก็จัดให้มีประเพณีต่างๆ รวมถึงการทำพระราชพิธีจองเปรียง ลอยพระประทีปด้วย บรรดาพระสนมกำนัลต่างๆ ก็พากันประกวดประชัน จัดแต่งโคมลอยและโคมแขวน ตกแต่งกระทงให้เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้พระร่วงเจ้าทรงทอดพระเนตร ฝ่ายท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศ ได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกกระมุด บานกลีบรับแสงจันทร์ประมาณใหญ่เท่ากับกระแทะ ประดับด้วยดอกไม้ สอดสลับสีเป็นลวดลายน่าชมยิ่งนัก แล้วนำเอาผลพฤกษชาติมาประดิษฐ์เป็นรูปนกยูงและนกต่างๆ ให้จับและจิกเกสรบุปผาชาติงดงามยิ่ง การดังกล่าวทำให้พระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก ทำให้การทำกระทงและประเพณีนี้ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
การลอยกระทงในปัจจุบันนั้น ยังคงรักษารูปแบบเดิมนั้นเอาไว้ได้ตามสมควร และเมื่อถึงวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงในเดือน 12 ชาวบ้านก็จะจัดเตรียมทำกระทงจากวัสดุที่หาได้ง่ายตามธรรมชาติเช่น หยวกกล้วย ดอกบัว นำมาประดิษฐ์เป็นกระทงที่สวยงาม แล้วปักธูปเทียนและดอกไม้ต่างๆ และเครื่องสักการะบูชา ก่อนที่จะทำการลอยในแม่น้ำนั้น ก็จะอธิษฐานในสิ่งที่ได้มุ่งหวัง พร้อมขอขมาต่อพระแม่คงคา ตามวัดหรือสถานที่จัดงานหลายแห่ง จะมีการประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศตลอดทั้งคืน และนอกจากนี้ยังมีการจุดดอกไม้ไฟ จุดพลุ จุดตะไล ซึ่งในการเล่นนั้นต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เหตุผลในการลอยกระทง 1. เพื่อเป็นการขอขมาแก่พระแม่คงคา บูชารอยพระพุทธบาท และบูชาเทพเจ้าตามคติความเชื่อของคนไทย 2. เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมและประเพณีอันดีงามของไทยไว้ เพื่อมิให้สูญหายไปตามกาลเวลา 3. เพื่อเป็นการรู้ถึงคุณค่าของแม่น้ำหรือแม่น้ำลำคลอง อันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ลอยกระทงปีนี้ ครูอยากให้นักเรียนสวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ไม่ไปในสถานที่คนหนาแน่นและรักษาระยะห่าง พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยและล้างมือบ่อยๆ หากรู้สึกไม่สบายมีไข้ ควรพักผ่อนอยู่กับบ้าน และสุดท้ายนี้ ข้อดีของการลอยกระทงออนไลน์ ลดการสัมผัสร่วมกัน ไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงและแออัด และสะดวกง่าย ปลอดภัยหายห่วง ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการลอยกระทงนี้นะคะ สวัสดีจ้า
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better day.
River. Banana truck, banana leaf, flower, candle, joss stick. กระทง Lantern, moon, firework.
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better day. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better